Hi there! I hope everyone great. I'm great. Today we are going to review about number. Read and write number 1 to 1 million. Do you remember? จำได้ไหมคะ เมื่อคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 1 ล้านนะคะ แล้วครูก็ได้กำชับนักเรียนว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขียนสะกดให้ถูกต้อง hundred thousand million นะคะ ก็ไปฝึกเขียนฝึกอ่านให้คล่อง เรามาทบทวนเมื่อคราวที่แล้วก่อนที่จะไปเรียนในวันนี้ เมื่อคราวที่แล้วจะเป็นตัวกลมๆเลย จะเป็นตัวกลมๆ อย่างเช่น 100 100 100 500 500 500 3,000 ค่ะ 3,000 3,000 8,000 8,000 8,000 8,000 ทีนี้มาดูเป็นหลักหมื่น เมื่อคราวที่แล้วครูเน้นเรื่องหลักหมื่น ในภาษาอังกฤษคำว่า 10,000 ไม่มี เขาใช้หลักพันตลอดจนถึง 100,000 เลยนะเรานับจากข้างหลังมาหน่วย 10 ร้อย แล้วเราคอมมาใช่ไหมคะ3หลักแล้วเราคอมมา ตัวเลขอยู่หน้าคอมมาทั้งหมด ถือว่าเป็นหลักพัน เพราะฉะนั้น 10,000 มีกี่พันคะ มี 10 พันใช่ไหมคะ 10 พันคือ 10,000 10,000 10,000 20,000 20,000 มี 20 พัน 20,000 20,000 90,000 90,000 90,000 90,000 อันนี้ 100,000ค่ะ 100,000มีกี่พันคะ100,000 100,000มี100พัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านว่า100 100,000 ง่ายไหมคะ 100,000 400,000ล่ะคะ400,000 400,000 400,000 400,000มีกี่พันคะ อันนี้คือหลักพันนะ เรียนจำแค่นี้ 400,000ก็มี400พัน 400,000 700,000 700,000มีกี่พัน 700,000มี700พัน 700พัน 7 700 700,000 700,000 แล้วเราก็ไปที่1ล้านเลยนะ1ล้านก็คือ 1 million 1 million หรือใครจะใช้คำว่า a million ก็ได้นะใครจะใช้คำว่า a million ก็ได้นะคะอันนี้ทบทวนตัวเลขกลมๆ มาดูตัวเลขที่มันไม่กลมบ้าง อันนี้อ่านแล้วอะไรนะภาษาไทย 125 125 125 125 ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องมีคำว่า and ด้วยและ 125 2,300 2,000 2,300 2,300 7,800 7,000 7,800 7,800 มาดูตัวนี้มั่ง ตัวนี้เนี่ย อ่านนักเรียนลองอ่านสิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น 86,310 86,000 ครูบอกแล้วว่าตัวเลขหน้าคอมมาเนี่ยเป็นหลักพัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือกี่พันคะ 86,000 86,000 86,000 เรามาอ่าน 86,000 ก่อน 86,000 แค่นี้เอง 86,000 86,000 310 ยังไม่มี and นะ 310 310 310 อ่านใหม่ค่ะ 86,000 80,000 ง่ายนะนักเรียนดูตามนะ ดูตามนะ ไม่ยากนะ แต่มันยาวแค่นั้นเอง 86,000 300 300 10 and 10 พอจะจบปั๊บมันจะมี and 10 ต่อไป หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 578,000 578,000 มีกี่พันคะ มีกี่พัน ก็มี 578,000 578,000 อ้าวเรามาอ่าน 578ดิ อ่าน 578 578 578,000 แค่นั้นเอง มี thousand อยู่ข้างหลัง ถ้ามันไม่มีตัวเลข มันมีแต่ศูนย์ศูนย์เนี่ย มันก็ไม่มี and นะ อันนี้มันใช้ and ตรงนี้เลย 578 578,000 ว่ามันง่าย และก็จบลงด้วย 1 million 1 million ไหนแล้วเรียนลองมาอ่านตัวนี้ดิ ลองมาอ่านตัวนี้ดิ 23,000 23,000 อ่ะ 23,000 อ่านว่าไงคะ 23,000 ครูบอกแล้วว่าไม่มีหลักหมื่น ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านี่คือ หลักพัน 23,000 ไง 23,000 ก็ 20 23,000 แค่นี้เอง 23,000 เอาเรามาอ่านอีกเที่ยวเนี่ยอ่านอีก 56,000 56,000 ตัวเลขที่อยู่หน้าคอมมาคือหลักพัน 56,000 56,000 อันนี้เราก็อ่านว่า five sorry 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 50 56 56,000 56,000 56 56,000 ไปดูหลักแสนมั่งหลักแสน 206,000 260,000 260,000 เราอ่านแค่นี้แล้วเราก็ใช้ thousand ข้างหลัง 260,000 มีกี่พันคะ มี260 พัน 260 ก็เป็น 200 260 จบค่ะ 260,000 260,000 พอได้ไหมพอได้ยังนะคะไม่ต้องไปคำนึงอะไรเนี่ยดูว่าตัวเลขที่อยู่หน้าคอมมาจะเป็นหลักพัน ไม่มีหลักหมื่น ไม่มีหมื่น ไม่มีแสนในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนักเรียนเรียนการอ่านเขียนจำนวน 1 ถึง 1 ล้านจบไปแล้วนะก็ลองทำการบ้านดู วันนี้การบ้านวันนี้คุณครูยังจะไม่ให้นักเรียนทำโดยที่คิดเอง วันนี้ให้ลอกครูไปก่อนเช่นเคย เมื่อคราวที่แล้วลอกลงสมุดเสร็จแล้วยังคะ วันนี้ลอกลงสมุดเหมือนเดิมนะเนี่ยมีอยู่ไม่เท่าไหร่เอง ลอกแล้วทำความเข้าใจ เดี๋ยวเรามาพบกันแล้วเราจะทบทวนกัน ดูซิว่าเมื่อมาเรียนสดในห้องเรียนเนี่ยนักเรียนจะพอได้ไหมคนที่ได้ก็คือคนที่ตั้งใจดูคลิป คนที่ไม่ได้คือคนที่ไม่ได้ดู ครูรู้ว่าลูกศิษย์ครูคนไหนที่ตั้งใจ เรียนตั้งใจที่จะแสวงหาความรู้ และลูกศิษย์คนไหน ไม่ตั้งใจไม่สนใจ ก็ ใครตั้งใจเรียนก็จะได้ความรู้ไป นะแล้วนำความรู้ไปต่อเติมชั้นสูงๆไป แล้วนักเรียนก็จะมีชีวิตที่ดีงาม นะคะใครไม่ตั้งใจเรียนชีวิตก็จะ ไม่ดีงาม โอเคนะ See you soon, everyone. Take care. Goodbye.